สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนทำเยลลี่ ปีโป้อะค่ะเยลลี่ปีโป้ที่มันกลายเป็นไอศครีม ไอติมนะคะ นี่ค่ะหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะทุกคน น้องก็จะเป็นรสนี้นะคะ โคตรสามารถทำเป็นรสอะไรก็ได้นะทุกคน งั้นเราจะไปสอนวิธีการทำนะคะอย่างแรกเราจะมาชิมรสชาติก่อน เย็นมาก รสชาตินะคะก็จะเป็นแบบ เหมือนไอติมรสเยลลี่ปีโป้ ไปสอนทำกันเลย อย่างแรกนะคะเราก็ต้องเตรียมจานอย่างไร <laughs> จาน นะคะ ต่อไปนะคะ เราอะมาหยิบเยลลี่ปีโป้กันเลย นี่ค่ะเยลลี่ปีโป้ โอเค เราก็ทำการเลือกรสของเราไว้เลยนะว่าเราจะเลือกรสอะไร เราจะเซฟมีแค่ สองรสนี้นะคะ เป็นรสส้ม กับรสแอปเปิ้ลเขียว อย่างแรกนะคะ โอ๊ยขอที่ตั้งหน่อย โอ๊ยมา อ้อ แกะคนปัด อย่างแรกเราก็ต้องแกะน้องออกมานะคะ แต่เราต้องให้สภาพน้องเป็นแนวตั้ง ก็ให้เยลลี่เป็นแนวตั้ง ใครที่ไม่มีเยลลี่ปีโป้นะคะ สามารถไปซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเราแกะ ใส่น้องออกมาเสร็จแล้ว เราก็ทำการ บีบยากมากว้าว ออกมาแล้วค่ะ น้องก็จะเป็นสภาพใหญ่ๆอย่างนี้ ต่อไปเป็นรสแอปเปิ้ลเขียว โอ๊ย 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 โอเคนะคะแล้วเราก็ พอบีบไปได้แล้ว แล้วก็บีบใส่ลงไป เอาจริงทุกคนจะทำแค่อันเดียวหรือกี่อันก็ได้แล้วแต่เรา อย่างแรกนะคะ ขอเอาไปทิ้งแป๊บ ไปแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องพาน้องไปแช่ช่องฟิชกันค่ะ ขอว่าแบบ นะคะ เปิดช่องฟิชนะคะ โอเย็น นี่นะคะช่องฟิชเรา แล้วทำกัน เราใส่ไปนะคะ โว้ว และต่อไปนะคะเราก็ปิด จานแล้วนะคะเราก็แช่ ไปให้ครบ 10ไม่ก็20 นาที หรือว่า เราจะมารอดูตาพรุ่งนี้เลย งั้นเดี๋ยวเราจะรอดูพรุ่งนี้เลยหรือแล้วแต่เราก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ ใครอยากให้เราสเซทำอีกคลิปทำอะไรอีกนะคะคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลย ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะมาต่อใน EP 2นะว่าเยล ลี่ไอติมของเรา จะอร่อยแล้วก็น่ากินขนาดไหนอะคะ บ๊ายบายนะเดี๋ยวเรามาต่อใน EP 2นะ บ๊ายบาย